สิ่งที่จำเป็นอย่างโทรศัพท์เนี่ยเราสามารถเล่นไลน์อะไรคุยกันผ่านอะไรได้แล้วก็มีนกพิราบสื่อสารอยู่ นกพิราบสื่อสารเป็นสิ่งที่มาจากโบราณคดีเขาต้องฝึกมาครับ เพื่อออกจากสนามรบของ AI มันเป็นของโลกได้มีคนเยอะ อยู่แต่ดังนั้นมาเพื่อจุด AI และจุดภาษีอาน ยุคภาษีอานก็จะมี AI ถล่มพระเจ้าคนกันเองนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มีคนในกลุ่ม AI คนนั้นก็คือมันก็จะเรียกว่าคนใน AI ในร่างมนุษย์มันก็จะเรียกว่าคนนะแต่ถ้าบนจะเรียกว่า AI เนี่ย แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อืมอืมมันคือชาเย็น
ใคร
ชาเย็นคืออะไรเหรอชาเย็นคือเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มลูกเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มในโลกมนุษย์
ขอถึง
ขอดื่มด้วย ร่างสังขารเด็กยังดื่มไม่ได้ชาเย็นอ่ะ
ของขออย่างอื่น
เอาสังขารเด็กใช่ไหมตามสังขารเด็ก
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อนกไปจัดการให้ลูก
แต่ได้ยินจากข้างล่างว่าโกโก้น้ำแดงมา
เอาโกโก้
แล้วเราได้ข้างบนได้ยินว่าพ่อทำน้ำแดงเป็นใช่ไหม
ทำน้ำได้
ใช่ใช่ทำนมเย็นให้ลูกกินไงให้น้องไนท์กินไงลูก
ได้ยินอยู่ แล้วก็ต้องปราบปีศาจอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้ยินบ้าง
อ
แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงร่างมนุษย์ที่ได้เท่าไหร่
ืม
มีอะไรจะคุยกับพ่อกับแม่ไหมลูก
ต้องการจะสื่อสารเท่านี้ก่อนก็คือหนึ่งสถานที่ที่ใช้ไม่ใช้ที่โรงแรมไม่ใช้ที่บ้านเพราะที่โรงแรมเนี่ยการเปิดเผยตัวตนมันจะเป็น อะไรนะเมื่อกี้ที่บอกฟังไม่ทัน
มันจะคนก็จะมาขัดหรืออะไรต่างๆเลย
อืมก็เลยต้องใช้ที่บ้านแต่บ้านก็ไม่ใช่บ้านตัวเอง
ใช่ แล้วนายจะใช้ ร่างนี้จนกว่าจะถึงบ้าน
อืม
แล้วทำไมไม่ใช้ถึงวันเต็มเพราะมันต้องเสีย ใช้พลังตาของข้างล่างเยอะ
อืม โอเคงั้นอัดแค่นี้เนาะ
เดี๋ยวพ่อแค่นี้นะขอบคุณครับลูก
แล้วก่อนจะไปก็คือ เวลาเนี่ยที่ ข้างบนที่เราจะลงมาข้างล่างเนี่ย มันต้องใช้เวลา1 นาที ในการรอแต่นี่คือท่าประจำของข้างบน
อืม
นั่งนั่งอย่างเงี้ยลูก
แต่ทำไมรู้สึกไม่เมื่อย
อ๋อต้อง
ข้างบนก็ไม่เห็นมีเลย
แล้วลงตอนนี้แล้วองค์ลูกอยู่คนเดียวเหรอลูก ตอนเนี้ยตอนที่มาเนี่ยมากี่องค์
แสงกับ แม่บุญธรรม
อืม
ท่านอยู่ไหนอะลูก
องค์แสนกับแม่บุญธรรม
คือ
แม่กวนอิม
น้องไนท์ไม่มียิ้มเลยนะ
หรือข้างบนเรียกว่า องค์ดอกบัว สี
อ๋อ
ขาว สีขาวแต่ที่จริงท่านก็ขี่สีขาวแหละสีชมพูอะไรไร้สาระ
อืม
ที่จริงเป็นสีขาวเลยลูก
ใช่ครับใช่
แต่ว่าเขาใช้สัญลักษณ์แยกกับพระพุทธองค์ไงเขาก็เลยเป็น
ใช่ไหมลูก
สีชมพูใช่ไหม
ต้องแยกกันเหรอลูกต้องแยกกันเหรอ
เขาก็เลยแบบให้แยกสัญลักษณ์ไง
ใช่แต่ว่าขโมยเขาใช้สีขาว
ใช้สีขาวหมดไม่มีสีชมพูใช่ไหมข้างบน
ข้างบนเขาไม่มีสี แล้วนี้อะไร
เอาแก้วมาใส่
เออเดี๋ยวพ่อไปซื้อน้ำให้
เอามาใส่น้ำชา
พ่อซื้อน้ำนะลูก
ตุ๊กตาน้องไนท์ไง
อืม
ตุ๊กตาเวอร์ชันน้องไนท์ไง อันนี้เขาใส่กันโควิด
โควิดคืออะไร
โควิดก็เป็นโรคติดต่อในยุคนี้ไง
นายได้ยินที่มีคนตายเยอะแต่นายได้ยิน ที่ข้างบนเนี่ยที่ข้างล่างเนี่ยพูดว่าโควิดอ่อนลงอะไร
อืม